สวัสดีค่ะ วันนี้ครูกบนะคะ จากงาน ผ้าบ้านครูกบนะคะ ผ้าจากเพจใส่ผ้าถุงนุ่งผ้าซิ่นนะคะ ก็จะมานำเสนอหรือรีวิวนะคะ ผ้าผ้าทอมือนะคะ ของงานผ้าบ้านครูกบ อันนี้เป็น ซิ่น ที่ใช้ตีนซิ่นนะคะ เป็นผ้ายก หมักโคนนะคะ แต่ใช้ฝ้ายอย่างดีเลยที่เขาเรียกว่าไหมอินโดนะคะ ก็ เป็นงาน สวยนะคะที่มีคุณภาพอีกชิ้นหนึ่งที่ สร้างจากบ้านครูกบนะคะ ผลิตและทำจากบ้านครูกบ ตีนซิ่นเป็นผ้ายกนะคะ ยกลาย น้ำอ่างนะคะ เป็นยกลายน้ำอ่าง แต่เป็นยก หมักโคนนะคะ ต่อด้วยตัวซิ่นลายตะว่านะคะ สีงาช้าง สีที่นำมาต่อนั้นต้องมีความแมทช์หรือเข้ากันนะคะ กับตีนซิ่น ซึ่งตรงนี้เป็นสีโอวัลตินนะคะ สีน้ำตาลโอวัลติน อ่อนๆนะคะ สวยงามและต่อหัวซิ่น สีเดียวกันนะคะ สวยงามรับกันมากเข้ากันมากเลย อันนี้ก็ลูกค้าจัดแล้วก็ให้ครูกบดำเนินการตัดเย็บนะคะ เป็นถุงสำเร็จเช่นเดียวกันนะคะ ก็ครูกบจะแนะนำนะคะ เพราะว่าใส่ผ้าซิ่นแบบนี้ตัดผ้าถุงแบบนี้จะสวยมาก เอ่อก็อัดอัดและปูผ้ากาวแล้วเรียบร้อยอย่างดีนะคะ การตัดเย็บเนียบเช่นเดิมนะคะ เหมือนเดิมไม่มีผิดพลาดไปไหนเนาะ ดูการต่อรอยต่อนะคะ แทบจะไม่เห็นรอยเลย และข้างๆอีกฝั่งก็เย็บเป็นตะเข็บหลอกนะคะ ไม่แยกชิ้นอีกเช่นเดิม ก็เป็นงานคุณภาพนะคะ ดูการต่อซิ่นของงานผ้าบ้านครูกบนะคะ ตะเข็บรอยต่อเนี่ยแทบ มองไม่ชัดมองไม่เห็นเลยนะคะ ว่าเป็นรอยต่อต่อได้เนียบมาก เพราะครูกบจะเน้นเรื่องความพิถีพิถันตรงนี้ปราณีตมากนะคะ เพราะว่าต้องการให้ลูกค้าได้ของดี และดูรอยต่อของ ลายนะคะ แทบจะนิดเดียวมีความเหลื่อมกันนิดเดียวนิดเดียวจริงๆ หาแทบไม่เจอเลยนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าใส่แล้วไม่ผิดหวังนะคะ ไม่ต้องไปอายเลย ผ้านะคะที่ตัดเย็บจากบ้านกบนั้นจะผ่านการจัดคัดกรองดูแลให้อย่างดีนะคะ รับรองคุณภาพ เดี๋ยวก็เตรียมส่งให้ลูกค้าแล้วนะคะ ผืนนี้ก็ เป็นอีกผืนหนึ่งที่เราภาคภูมิใจนะคะ งานผ้าทุกชิ้นของเราทำไม่ซ้ำกันนะคะ ก็จะมีแบบละผืนสองผืน ใส่แล้วรับรองนะคะ เป็นหนึ่งเดียวในโลก วันนี้ครูกบก็ขอสวัสดีค่ะ